สวัสดีครับ มาร้านก๋วยเตี๋ยวแม่ยายป่วงพี่น้องเนี่ยยายป่วงก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกใส่ละคนคือเห็นแต่รถจอดอยู่พี่ เห็นแต่รถจอดเทะเลอยู่พี่คนอยู่ใสแล้วเนาะมานี่เนาะบ้านหลังนี้บ่โอ้คักขนาดเลยก๋วยเตี๋ยวแม่ยายป่วง พี่ร้านเพิ่นผู้ใดน่ะอยู่ในเฮือนนี่คือมิดแท้อยู่พี่บ่โอ้ฮัลโหลร้านก๋วยเตี๋ยวคือเป็นตาแซ่บแท้บัดนี่ปาดหน้าร้านคือมีดคือมีแท้บัดนี้หวัดดีค่ะคือมีดคือมีแท้มันยังเว้นอยู่ติ
แม่นจ้ะ
เข้ามายามไหนส่วนมาก
ช่วงบ่ายบ่าย
ช่วงบ่ายๆเนาะ
จ้ะ
โอ้ลูกค้ามาช่วงบ่ายมีฮอดตำบักหุ่งตำบักหุ่งก็มีก๋วยเตี๋ยวก็มีใส่ละเจ้าของเพิ่นโอ้หลับเจ้าของนอนหลับเด้อพี่น้องปาดโธ่แม่ค้าจังได๋มานอนหลับใส่พัดลมวื้อๆเออใส่หมวกคือแนวเนาะ <laughs> ถอดหมวกโอ้ย <laughs> ถอดหมวกมันคืออึ่งไข่ข่อยผู้ใดก่อสร้างอึ่งนั่น
น้องโน้ต
น้องโน้ตจากไหนอ่ะ
จากสาวน้อย
อ๋อน้องโน้ตเพิ่นสั่งอึ่งไข่โลนึง
แมน
ก็เลยหิวมาให้นี่เอาอึ่งไข่
นี่ใครคือออกคักคักแท
ห่วยมัน้แตกแล้วเนาะน้ำแข็งทับมัน
บ่ได้ฟิตบ่ได้หยัง
ฟิตอยู่แต่ว่ามันก็อ่อนนิ่มแล้วเหลืออยู่สี่โลเบิดแล้วหมดเลยอึ่งไข่แต่ว่าผู้ใดสิทธิ์
อืม
เป็นผู้โชคดีเท่านั้นล่ะสี่โลนี่
เอาที่ไว้
อืมของน้องโน้ตใช่ไหมเพิ่นสิมาเอาเองติ
น้องโน้ต มันต้องฝากไว้นี่ละ
อืม
สิ้นเดือนเพื่อนมันจึงสิมาแม่ก็เลยว่า
เอาไปแช่เด้อ
เอาใส่เขาฟิตไว้
ใส่ใส่ฟิตไว้เลย ใส่ฟิตไว้เลยลูก
คือบ่ลวกก่อนว่า
นี่บอกอันแม่ค้าขายซอย
ลวกมาลวกก่อน
ลวกบ่ได้ดอกยายมันสิบ่มันเปื่อยข้อยเคยเฮ็ดแล้ว
เอาอย่าง เออ
อืมคันลวกมันเปื่อยโลดเฮาฟิตไปแข็งๆจังซี่โลดยามเขาต้มมันก็ต้มได้ธรรมดาว่าสิเข้าไปเฮือนพ่อโต้งแม่ปี ไปเบิ่งปลาเพิ่นคือสิได้ปลาหลายซั่นเด้ใส่ละลูกชายเจ้า
ไปพัทยาแล้วไปนอน
โตโตเพชรลำเพิ่นไหม
พูดนอน
คนละคนละลูกชายลูกชายได้ไปพัทยา
นี่นอนเอเป็ดอยู่นี่กินแล้วก็นอนตัว
<laughs> โตไอ้โตมีอะไรมั่งเมนูตำกุ้งสดตำหมูยอตำทะเลรวมตำทะเลตำไทยตำปูปลาร้าตำข้าวโพด
สี่ร้อยห้าสิบใช่ไหม
ตำถั่วฝักยาวตำปลาหมึกตำป่าป๊าดโถเมนูตำเพิ่นพูดน่ะปลาแดกก็ดีมันจะแซ่บขนาดเลยกินข้าวไปนี่แล้วจังสิเข้ามาไปเฮือนพ่อโต้งแม่ปีก่อน
ถ้ากันกินก๋วยเตี๋ยวก็ละสวย
เข้าไปเบิ่งป่าน้ำเล่าจะเข้าก่อนเอาฝากเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนับสนุนแม่ยายป่วง
มึงเอาแซ่บปิดไปบ่ล่ะ
สนับสนุนแม่ยายป่วงก็คือ
มื้ออื่นแม่แอนแม่แอนเหมาเลยเด้อมื้ออื่นก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเมาไปพุ่นบ่งานน่ะบ่
เหมาไปไล่
แม่แอนยูเอสเอ
แม่น
โอ้ขอบคุณแม่แอนนะครับพรุ่งนี้แม่แอนเหมาแล้วโอ้ยตายหาวนอนออกมากี่แล้วเอื้องข่อยซีโร่บ่ได้สิเหมาให้น้อเนาะ เดี๋ยวไปเงื่อนพ่อโต้งแม่ปีเอาเสียวผ่าไปปั้นเดี๋ยวภารกิจก่อนจังสิกลับมาพี่ว่าสิส่วนน้องโต้ทำคลิป ฮาฮากันอยู่ เอาเหลือสี่โลเท่านั้นละอึ้งไปเงื่อนพ่อโต้งแม่ปีก่อนบัดนี่ ว้ายเป็นจังไดเนาะทางพี่เนาะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นจังไดฝนตก
โอ้ยมาซาแท้
ท่วมเบิดที่บ่พ่อ
มาซาแท้
พ่อโต้งแม่ปีฝนตกท่วมเบิดบ่ให้หน้าก็ดี
เอาจากปาก
ได้หลายบ่ป่า โอ้ยคอยเบิ่งในคลิปเขาคือโพดคือโพดแต่ บางสองสามมือก่อนนี่เนาะ เอ้ย
นี่บ่เขา
น้ำตาล
ได้แต่ปลาแดกละไว้
โอ้ยปลาแดกเลยคักเลยสิไปใส่บัตรนี่
สิเอาใส่ไปใส่หมองน้ำล้น
บ่ เดี๋ยวอัน
ว่าหาเทียได้กุ้ง
เอาแมงแข้งลงมาให้กับเห็ดเพาะก่อน เมื่อวานนี่มาหอดคำก็เลยบ่ได้เข้ามา
โอ้ยจะได้แม่โทษ
โอ้ย ได้แมงแข้งกับเห็ดเพาะนี่ เห็ดเพาะกับบ่ทันได้ล้างซ้ำแม่เอ้ย โอ้ยฝนก็ตกดีคักเนาะ
นอกไปดูอัน
อึ๊บ
ที่ไอ้พุ่นไปใส่ยา
ไปยกสะดุ้งน้ำเขาอ่ะ
แมวอยู่นี่แล้ว
เห็ดเพาะกับบ่ทันได้ล้าง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะแมงแข้ง ตำเจียวแมงแข้งตัวใหญ่แล้ว
โอ้ตัวใหญ่แล้ว
แมงแข้งมาเคาะหอมดี เห็ดเพาะคือว่ามักแท้ก็เลยเอามาให้
มือดิ
ได้ปลาหลายเห็ดปลาแดกอย่างเดียววะติ
เฮ็ดปลาแดกอย่างเดียว
ปาดโธ่ พ่อใหญ่ตวงไปใส่ไส้เหรอทั้งนั้นบางทีน้ำเต็มแม่นาเลยพี่น้องเนี่ยไปขาวจากผากเลยครับพุ่น
กินแข็งแล้ว
คอกงัวเอาลูกคอกหญ้าให้งัวคือเฮ็ดดีแต่นี่ โอ้ หญ้าตีนกับแกะ พากันเฮ็ดหยังทักพี่ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ มาอั่นมาอั่นเบิ่งเพิ่นเอาปลาคือกันล่ะ
บ่ <laughs> เอาเห็ดเพาะกับแมงแข้งมาตอนเพิ่นเพราะเพิ่นได้ตำแจ่ว
เออ
อืม
เอาตำจังไดตำใส่จังได
ขัวแล้วก็ตำ
เออจี้บักพริกนี่แหล้ว
เอาพริกตำใส่
จี้บักพริกจี้กระเทียมจี้หอมใส่น้ำกันนี่แหล้วตำ
ตำคือแมงดาเฮานี่ติ
แม่นครับแม่น
อย่าว่าถือได้นี่
โอ้ยใส่บ่หลายใส่สี่ห้าตัวห้าหกตัวก็หอมแล้ว
ติ
บ่ถือได้นี่
เก็บไว้
อืม
เก็บไว้ได้หลาย
อุบลมันติ
ครับ
อืม
อ๋อ
ถุงละร้อย
ถุงละร้อยเด้อ
โอ้ยตั๊กแตนเพิ่นกำลังใหญ่ โอ้เลี้ยงตั๊กแตนละบัดนี้ แม่ปีแล้วเลี้ยงตั๊กแตนละกำลังใหญ่พุ่นน่ะไต่เต็มอยู่
ยันตึงเอาหมดอยู่
กำลังใหญ่ ว่าสิมาส่องเบิ่งปลาน่ะแหล้วว่าโอ้คือสิได้ปลาหลายเนาะซั่นดอกว่า
ได้ปลาแดกพุ่นน่ะ
ใช่ล่ะ อีแม่ว่าได้ปลาแดกว่าซั่นพี่น้องปลาสมบ่ได้เฮ็ดเลยติเฮ็ดแต่ปลาแดกล้วนๆเลยติแม่
มื้อใดสิเมีย
โอ้ยแล้วไลฟ์สดมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นล่ะ
เออเออเออบ่ซั่นแม่สิเฮ็ดส้มให้
มื้อฮื้อมื้อตึงพุ่นล่ะ ปลาแดกบ่ดิ
แม่นปลาแดกนี่ก็ปลาแดก
ปลาสมโอ้นี่นะครับปลาแดกพี่น้องกับปลาขาวสอย
แม่น
อืมเอาปิดไว้ก่อนแม่งมีเขาแล้ว
อืม มื้อได้สิเมียน่ะแม่สิเฮ็ดให้
ประมาณสองมื้อพุ่นล่ะครับมื้ออื่นไลฟ์สดมื้อฮื้อพุ่นล่ะติ
ส้มเฮ็ดส้มปลาไปฝากคุณพ่อ
ส้มปลาแซ่บแท้เดะล่ะ อีแม่เลาเฮ็ด
ฝีมือเพิ่นดี
ครับ ผู้ใดก็ได้ญ้องเด้ผู้เฒ่าไทบ้านผมญ้องซะนั่นเนาะผู้ใดก็เฮ็ดบ่เป็นว่าซั่น ได้ปลามาบ่จักเฮ็ดคือแม่ใหญ่ปีเด้ว่าซั่น <laughs> เอาล้างออกซะก่อนเด้อเห็ดนั่น
จ้า
มันนั่นแช่ถังไว้แต่เมื่อคืนพุ่นเด้
จ้าจ้า
ได้หยังกินข้าวเที่ยงข้าวเพลข้าวงาย
กินข้าวกับป่นมื้อเช้านี่บ่ทันได้กินเที่ยง
อืม ครับครับครับ
กินบ่
บ่บ่ผมสิเอาผ้าไปปั่นก่อน ว่าสิไปกินข้าวมันไก่นำลูกพี่
นี่เลย
<laughs> สิไปซดก๋วยเตี๋ยวยายป่วงไปจั่งซั้นล่ะ
โอ้
เอาเห็ดมาให้ซะก่อน
จ้า
ย้านมันนั่น
เฮ็ดเฮ็ดขอหนังสิ
จ้า
บ่หนัง
จักอ่อนจักแก่ล่ะเขาก็ว่า
เขาก็ว่าอ่อนล่ะ
เออเขาก็ว่าอ่อนล่ะพวกเขาขายนั่น แต่ล้างออกก็ฮู้ดอก โอ้ยบรรยากาศคือดีแท้มื้อนี้ แดดออกแล้วเออพอดีสิปั่นผ้าอยู่แม่เอ๋ย เฮือนน้อยบักใหญ่เป็นตาย้าน โทรมาจักเทื่อบ่ล่ะใหญ่เป็นตาย้านมิดเลยบ่
มิดแล้ว
มิดแล้วว่าซั่นเอาว่ากันไป
เดี๋ยวจิ๊บ หาแนวล้างกัน
เออเอาล้างออกเบิ่ง เฮ็ดเพาะ เอามาต้อนเพิ่น อืม
มาตอนผู้เฒ่า
ต้ม ต้มคันมันมันแก่ก็ต้ม ต้มแล้วก็ผ่าไส้มันออก ใส่
โอ้ยจะกินใส่มัน
บ่ใส่ดำๆมันนั่นล่ะครับมันดำโพดก็กินบ่ได้เด้แม่
ดำโพดเอาไปเฮ็ดเสื้อ
แม่นครับมันดำโพดกินบ่ได้ เนี่ยแดดออกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ได้การเลยสำหรับการปั่นผ้าโอ้ยน้ำลวงเบิดแล้วนะแม่เนาะ
แม่นมันบ่
มันท่วมขึ้นมาฮอดผีที่สันเพิ่งเบิ่งน้ำห้อยน้ำนี่
ตั้งติดกอไผ่พี่แล้ว
โอ้ย น้ำล้นให้หน้าอยู่หมองเอาปลาก็คือสิเต็มนะเนาะคนเนาะ
แม่น
ยังย่างย่างเฮ็ดแต่
วัดโน่นเห็นบ่ไปได้ไปไป
บ่ผมบ่ได้เข้าไปเบิ่งตอนมัน
วัดโน่นท่วมหนทาง พระเจ้าได้ไปซื้อเปียก
เห็นแต่ในคลิปแล้วผมว่าแต่มามื้อนี้แหม
โอ้
มันว่าสิเห็นเนาะน้ำมันลงแล้ว
เฮ็ดปลาแดกมาเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่จะว่าได้เป็น
แต่ว่าจักไหเนาะปลาแดกเรา เอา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 โอเคพี่น้องครับคลิปนี้ นะครับมาหาแม่ปี เอาเห็ดเพาะกับอันแมงแข้งมาตอนเพิ่น
น้ำท่วมพ่อเล็กวะ
อืม ก็เลยเข้ามา
น้ำท่วมพ่อเล็กวะ
เล่นนำ ฮะ
น้ำท่วมพ่อเล็กวะ
พ่อเล็กอยู่ไส
พ่อเล็กอยู่อันพูดแล้ว
บ่ จักว่าเด้อบ่ได้ทักหากัน
ท่วมบ่
เอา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 มาเอาเฮ็ดมา
เออเอาล่างก่อนซั่นอ่ะโอเคพี่น้องครับคลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะได้พอกันคลิปหน้าครับ มาเล่นน้ำพอโต่งแม่ปีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง
บ่กินบ่ปลา
จ้า